พระธรรมคำกรของหลวงพ่อพุทธทาสหัวข้อเปิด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 ตาให้รับแสงแห่งพระธรรมยิ่งมืดค่ำยิ่งเห็นชัดถนัดทนีสมาธิมากยิ่งเห็นชัดถนัดดีมีวิธีเปิดตาใจใช้กันมา เปิดเปิดหูให้ยินเสียงสำเนียงธรรมทั้งเช้าค่ำมีกล้องไปในโลกล่าล้านล้านปีฟังให้ชัดเต็มอัตราคือเสียงแห่งศุญญาตาค่าสุดใจเปิดเปิดปากสนทนาพูดจาธรรมวันยังค่ำอย่าพูดเรื่องเหลวไหลพูดแต่เรื่อง ดับทุกข์ได้โดยสัจจัในไม่เท่าไรเราทั้งโลกพ้นโศกแลพระธรรมคํากรนของหลวงพ่อพุทธทาส